คุณผู้ชมเห็นด้วยกับผมไหมครับว่าการจากไปของคนเหล่านั้นถือได้ว่าเป็นการสูญเสียอย่างประเมินค่าไม่ได้ แต่การสูญเสียในครั้งนี้ครับจะต้องไม่สูญเปล่าครับผม หลายครั้งนะครับที่เราจะบอกกับตัวเราเองว่า ฉันแข็งแรงอยู่ฉันไม่เคยเข้าโรงพยาบาลเลย ฉัน ดูแลตัวเองเป็นอย่างดี ฉันออกกำลังกายเสมอเลยนะ ประโยคคำพูดเหล่านี้ครับ เป็นสิ่งที่ดีนะที่เราได้ดูแลเอาใจใส่สุขภาพร่างกายของตัวเองเสมอๆจริงไหมครับ แต่ใครจะรู้บ้างครับว่ามันยังมีปัจจัยอื่นๆอีกที่ทำให้เราต้องเจ็บป่วยหรือได้รับบาดเจ็บ ซึ่งสิ่งเหล่านั้นผมขอเรียกมันว่าเป็นความเสี่ยงจากปัจจัยภายนอกซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้เช่นอุบัติเหตุต่างๆเจ็บป่วยด้วยโรคระบาดบางอย่างอย่างโควิด -19 ที่ผ่านมานะครับบ่อยครั้งไหมครับที่เราระมัดระวังดีอยู่แล้วแต่ก็ยังเกิดอุบัติเหตุได้จริงไหมครับ กี่ครั้งแล้วครับที่เราไม่ประมาทแต่คนอื่นล่ะครับประมาทและทำให้เราต้องสูญเสีย และยิ่งเราทราบดีอยู่แล้วครับว่าเกิด แก่เจ็บและก็ตายเป็นสิ่งที่มีอยู่แน่นอนตามธรรมชาติเรารู้อยู่แล้วแน่นอนว่าเราต้องจากโลกนี้ไปไม่วันใดก็วันหนึ่ง แต่เราครับไม่มีทางจะรู้ได้เลยว่าเราจะต้องจากโลกอันงดงามนี้ไปในวันไหนจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วครับการทำประกันชีวิตประกันสุขภาพเผื่อไว้ใช้ในยามฉุกเฉินหากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันที่จะต้องทำให้มีการสูญเสียแบบที่ประเมินค่าไม่ได้ แต่เราสามารถที่จะทำให้การสูญเสียในครั้งนี้ครับจะไม่สูญเปล่าและยังคงส่งมอบคุณค่าให้กับคนที่เรารักและห่วงใยได้อย่างแน่นอน วันนี้ครับถ้าเราไม่อยากสูญเสียแบบสูญเปล่าประกันชีวิตครับเป็นอีกเครื่องมือหนึ่งที่ช่วยคุณได้ ถ้าคุณผู้ชมนะครับชอบถูกใจเนื้อหาสาระความรู้ที่ดีๆแบบนี้นะครับขอช่วยกันกดไลค์นะครับกดแชร์และกดติดตามเจนเรื่องประกันได้ตามช่องทางเหล่านี้นะครับ แล้วยังไงครับพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับเจนเรื่องประกัน